เวลาที่เราเหนื่อยนะเราจะชอบไปหาอะไรอร่อยดีๆกิน พอไปทานข้าวที่หงฟ้า ก็เจอป้าตุเนี่ยป้าก็จะครบ 60 ปีนะ พาป้าทำอะไรสนุกสนุกหน่อย งั้นป้าตุ๊เรามาทำ chef's table กันไหม การกุศลครบรอบ 60 ปีหงฟ้า
Rewind selector. Rewind selector.
อุบลน่ะมีความหลากหลายแห่งชาติพันธุ์อาหารเจริญมากๆด้านอาหารการกินแล้วก็แตกต่างจากจังหวัดอื่นๆที่เป็นภาคอีสานนะคะ เราลองรวมไหม รวมร้านที่ได้มิชลินมาทำ แล้วก็รวมร้านที่อร่อยจริงที่เก่าแก่ที่ยังไม่ได้มิชลินนะ แต่คนในท้องถิ่นกิน มาลองจัดเป็นงานนี้ ในงานนี้เราได้ส่งน้องๆในทีมงานเราอะค่ะ ดึงไฮไลท์ ดึงเสน่ห์ ดึงจุดแข็งเขาออกมานำเสนอในรูปแบบใหม่ที่เป็นสไตล์ในแบบที่เรากำลังจะเสิร์ฟก็คือแบบ chef's table เราอยากให้ สร้างซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆค่ะ อาหารเป็นตัวซอฟต์พาวเวอร์ได้ว่า ให้คนมาที่อุบล มาสัมผัสซิว่าในจังหวัด สุดท้ายเนี่ยมีความหลากหลายของอาหารซ่อนอยู่มีเสน่ห์มากมาย แล้วก็ ทุกคนน่ะทุกร้านคือตัวจริง พร้อมจะส่งมอบสิ่งที่พวกเขาเป็นอาหารจากบรรพบุรุษ อาหารจากชาติพันธุ์นะคะ ส่งผ่านความสุขเนี่ยไปให้ลูกค้าที่ได้เดินทางมาสัมผัสกับอาหารของคนอุบลในทุกๆจานที่เราได้เสิร์ฟออกไปค่ะ